ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการหาค่าของลิมิต การหาค่าของลิมิตตัวนี้เราจะใช้วิธีที่ง่ายขึ้นที่บอกว่ามีการแทนค่าจากสมบัติพื้นฐานที่ผมได้กล่าวไปตอนแรก การหาค่าของลิมิต มี 2 ประเด็นใหญ่ๆ ผมจะให้ดูก่อนเลยนะ ประเด็นที่ 1 ก็คือ การแทนค่า การแทนค่าคืออะไรลิมิต x เข้าใกล้ a ของ f(x) เนี่ยเท่ากับ fa เนี่ยแทนค่าละ คือเอา a ที่ว่าเนี่ยใส่เข้าไปในฟังก์ชันเลย ประเด็นที่ 2 เขาเรียกว่า ลิมิต ในรูป0ส่วน0ผมบอกว่าผลลัพธ์นะที่คุณเอาไปแทนน่ะผมขอบอกงี้ดีกว่า แทนค่าแล้วถ้า ลิมิต x เข้าใกล้ a ของ f(x) เนี่ยเท่ากับ0ส่วน0แล้ว คุณจะแบ่งการหาค่าของลิมิตออกเป็น 2 ประเด็น0ส่วน0ตัวนี้เรียกว่ายังไม่กำหนดค่ามันมีค่าเกิดขึ้นแต่คุณต้องหาต่อ 2.1 ก็คือ เรียกว่าการแยกตัวประกอบ 2.2 คือการใช้ conjugate การใช้สังยุค หรือ conjugate นี่แค่นี้ เราจะมากล่าวถึงการแทนค่าก่อนเพราะว่าการแทนค่านี้จะมาในรูปแบบที่ง่ายมาก โอเคนะผมบอกหัวข้อที่ 1 ผมเปิดมาการแทนค่า หาลิมิต หลักการแค่ลิมิต x เข้าใกล้ a ของ f(x) เนี่ยเท่ากับ fa ข้อ 1 ตัวอย่างที่ 1 ผมเอาง่ายๆเลยตัวอย่างที่ 1 ก็คือผมต้องการหาอะไรลิมิตสมมติ x เข้าใกล้-1ของ square root 4x กำลัง3ลบ 6x บวก3นี่ ไอ้ข้างในเนี่ยคือ f(x) อันดับแรกที่คุณควรทำเลยนะ คุณแทน-1เข้าไปเลยบ้ามเนี่ย4คูณกับ-1กำลัง3ลบ6คูณ-1บวก3เท่าไหร่ square root ของ-4บวก6บวก3 9ลบ4 root 5เนี่ยแหละเสร็จละ เนี่ยง่ายๆเห็นไหม ตัวอย่างที่ 2 ผมเขียนให้ดูกันเลย ผมจะหาลิมิต x เข้าใกล้อะไรดี x เข้าใกล้ 5 x กำลัง2บวก1ส่วนด้วย x ลบ4เหมือนเดิม คุณแค่เอาเลข5เนี่ยยัดใส่เข้าไปแทนตัว x 5กำลัง2บวก1ส่วนด้วย5ลบ4 26 เสร็จแล้ว25บวก1 26 ข้างล่าง5ลบ4เหลือ1มันเหมือนเดิม จบ เดี๋ยวผมลบกระดานแป๊บแล้วจะดูตัวอย่างอื่นๆนิดหน่อย ตัวอย่างที่ 3 นะ ก็ค่อยๆดูไปทีละโจทย์ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เวลาลอกก็คือจะให้กล้องเขาหยุดเอา ตัวอย่างที่ 3 ก็คือผมต้องการหาลิมิต x เข้าใกล้ 3 ของ x ส่วน x ลบ3แค่นั้นเอง คุณก็แค่แทนค่าเหมือนเดิม สิ่งที่คุณได้คืออะไร เท่ากับ3ส่วน0อันนี้ระวังนะ จำไว้เลยว่าถ้าลิมิตหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย คุณต้องมานั่งแยกซ้ายขวา แล้วตัวนี้ผมยังไม่กล่าว จริงๆมันหาค่าไม่ได้ ให้คุณไปดูเพิ่มเติมในเรื่องของลิมิตอนันต์ไปดูเพิ่มเติมได้นะ ไอ้ตัวนี้ เพราะว่าบางครั้งแทนค่าแล้วเป็นแบบนี้ ให้คุณไปดูเพิ่มเติมที่ลิมิตอนันต์บางครั้งอาจจะหาได้แต่มันไม่ใช่เป็นค่า มันจะเป็น infinity ลบ infinity อย่างเงี้ย คุณไปดูเอาที่ลิมิตอนันต์อันนี้หาค่าไม่ได้ เดี๋ยวเราไปคุยกันที่นู่นอีกทีหนึ่งโอเค ตัวอย่างที่ 4 fx เท่ากับแบ่งเป็น step function ให้คุณหยุดลอกโจทย์ไปก็ได้ stop ดู fx ก็คือ 2x กำลัง2ลบ5เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับ2กับ square root ของ x บวก7เนี่ยเมื่อ x มากกว่า 2 จงหาลิมิต x เข้าใกล้ 2 ของ fx หลักการข้อนี้เหมือนตอนต้นเรื่องที่ผมทำให้ดู ลิมิตมันกำลังพูดถึงค่าที่เข้าใกล้เลข 2 และมันถูกแบ่ง step function ที่เลข x เท่ากับ 2 พอดี คุณต้องแยกซ้ายขวาคิดจำไว้เลยว่าการแยกซ้ายขวาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อเป็น step function หรือถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วง เช่นเดียวกันกับข้อนี้ โอเค ผมก็หาเลยลิมิต x เข้าใกล้ 2 ฝั่งซ้ายของ fx ถามว่าใช้ฟังก์ชันไหน 2 ฝั่งซ้ายเนี่ย คือน้อยกว่า 2 หน่อยหนึ่ง นึกถึง 1.99 ผมต้องใช้ตัวบน โอเคเนาะ เป็น 2x กำลัง2ลบ5ปั๊บทำไงต่อ แค่เอาเลข 2 เข้าไปใส่ไม่ต้องเอาลบ 2 ไปใส่นะเว้ย 2 เนี่ยคูณ 2กำลัง2ลบ5 8ลบ5เหลือ 3นี่2ฝั่งซ้ายได้เลข 3 มาแล้ว ต่อไปลิมิต 2 ฝั่งขวาบ้าง x เข้าใกล้ 2 ฝั่งขวา คุณก็ต้องใช้ตัวล่าง นั่นก็คือ square root ของ x บวก7มีค่าเท่าไหร่ ก็เอา 2 ใส่เข้าไป square root ของ2บวก7ก็คือ root 9นั่นแหละคือ 3 สังเกตว่า 2 ข้างเป็นไงกันเท่ากัน คุณถึงจะสรุปได้นะ เวลาคุณจะสรุปแบบงามๆ คุณสามารถบอกได้ว่าเนื่องจากลิมิต x เข้าใกล้2เนี่ยฝั่งซ้ายของ f(x) เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้2ฝั่งขวาของ f(x) เพราะฉะนั้นลิมิต x เข้าใกล้2เฉยๆเนี่ยของ f(x) เท่ากับ 3 จบนะ นี่คือการสรุปงามๆ โอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 5 บ้าง ตัวอย่างที่ 5 ก็คือผมกำหนดให้นะฟังก์ชัน f(x) เนี่ยเท่ากับ3ลบ x เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ 0 กับ 2x ลบ3เมื่อ x น้อยกว่า 0 ฟังก์ชันนี้ถูกแบ่งที่เลข 0 x เท่ากับ 0 จงหาลิมิต x เท่ากับ 0 ของ f(x) ซึ่งเราต้องแบ่งซ้ายขวานั่นเอง ผมก็แบ่งดิลิมิต x เข้าใกล้ 0 ฝั่งซ้าย 0 ฝั่งซ้ายของ f(x) อยู่ไหน น้อยกว่า 0 หน่อยหนึ่งก็คือลบ 0.01 นี่ตัวล่างจะเป็น 2x ลบ3คุณก็เอาเลข 0 ใส่เข้าไปบ้ามปิดเนี่ยได้ลบ 3 ไปแทนค่าเอานะปกติคิดต่อลิมิต x เข้าใกล้ 0 ฝั่งขวา ก็คือใช้ตัวบน 3ลบ x เท่ากับ ตัดบ้ามเหลือแค่ 3 สังเกตเท่ากันไหมเนี่ยลบ3กับ3เนี่ยไม่ได้มีคำว่าเท่ากันเลย เมื่อไม่เท่า คุณหาลิมิตนะจุดนี้ไม่ได้ละไม่มี ผมขอสรุปนะเนื่องจากลิมิต x เข้าใกล้ 0 ฝั่งลบของ f(x) เนี่ยไม่เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ 0 ฝั่งบวกของ f(x) คุณจะเรียกซ้ายหรือขวากันแล้วแต่ เพราะฉะนั้นลิมิต x เข้าใกล้ 0 เฉยๆของ f(x) เนี่ยไม่มีลิมิตหรือหาค่าไม่ได้ จบแล้วแค่นี้เองทีนี้ผมมาพูดถึงประเด็นที่2นะ ประเด็นที่2ของผมก็คือว่าถ้าคุณหาลิมิตมาเนี่ย x เข้าใกล้ a ของ f(x) เนี่ยเท่ากับ0ส่วน0แล้วคุณจะหาค่าลิมิตใช่ไหม 2.1 ที่เกิดขึ้นของผมเนี่ยคือคุณจะใช้โดยการแยกตัวประกอบนี่ผมจะเน้นมาที่ 2.1 ก็คือ0ส่วน0ผมขอบอกง่ายๆก่อนนะผมขอพูดง่ายๆก่อนกำหนดเช่นนะผมเช่นให้ Fx เนี่ย ผมบอกว่าเท่ากับx กำลัง2ลบ4ส่วนด้วย x ลบ2เอาตัวอย่างง่ายๆการหาตำแหน่งฟังก์ชันคุณต้องระวังด้วยผมบอกเลยนะตัวอย่างที่1นะจงหา f 2กับลิมิต x เข้าใกล้2ของ fx โอเค ผมให้ดูที่ f 2ก่อน f 2คุณแทนค่านี่คือเรียกการแทนค่าฟังก์ชันไม่ใช่เรียกว่าการแทนค่าลิมิต2กำลัง2ลบ4ส่วนด้วย x ลบ2x ขอโทษมันคือ2คุณแทนค่าเสร็จคุณได้0ส่วน0หลายคนมันตัดตั้งแต่แรกเลยเฮ้ยมันแยกตัวประกอบได้ตัดแม่งเลยไม่ใช่ นี่สิ่งที่คุณได้ เมื่อสิ่งที่คุณได้จำไว้เลยว่าฟังก์ชันคุณแทนค่าได้อะไรคุณต้องตอบอย่างนั้น คุณอย่าไปหลีกเลี่ยงความหมายไปตัดไปอะไรเงี้ยไม่ได้ แบบนี้ของฟังก์ชันคือหาค่าไม่ได้ จบพับโครงการนี่คือตอบตามฟังก์ชันต้องตอบเป๊ะๆแต่ถ้า คุณนำมาคิดลิมิตดูลิมิต x เข้าใกล้2ของ x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2สิ่งที่คุณทำเนี่ยถ้าคุณแทนค่าลิมิตเข้าไปปั๊บคุณจะได้0ส่วน0ในลิมิตเราจะเรียกว่าไอ้ตัวนี้คือยังไม่กำหนดค่า indeterminate คือยังไม่กำหนดค่าต้องหาต่อมันมีค่าลิมิตเพราะเขาไม่ได้พูดถึงที่ตำแหน่งที่ x เท่ากับ2แต่เขาพูดถึงค่าที่เข้าใกล้ แล้วในประเด็นนี้ผมจะมากล่าวถึงว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยทำยังไงผมทบทวนเรื่องการแยกตัวประกอบนิดนึงนะ ทบทวนว่า หวังว่าจำได้อันนี้ผลต่างกำลังสอง a กำลังสองลบ b กำลังสองเนี่ยเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a บวก b มีอะไรอีก ผมบอกว่าเป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยอันนี้คุณจะกระจายมันออกมาก็ได้นะหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง 2ab บวก b กำลังสองหลังกำลังสอง a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองเป็นไร หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนี้เป็นพื้นฐานมากๆเลยนะ ทีนี้ดูผลต่างกำลังสามบ้าง a กำลังสามลบ b กำลังสาม หลักการจำคุณแยก a ลบ b มาก่อน แล้วข้างในบวกหมด a กำลังสองบวก ab ไม่ต้องมีเลข2ด้วยมีเลข2มันแยกได้อันนี้มันแยกไม่ได้แล้ว บวก b กำลังสองนี่แยกกำลังสาม ผลบวกกำลังสามก็แยกได้ ไปเอาบวกคุณก็เอาบวกตั้งขึ้นมา a บวก b ข้างในจะมีลบคือตัวตรงกลางตัวเดียวแค่นั้นเอง a กำลังสองลบ ab อย่ามีเลข2ขอบอกแม่งผิดกันมาหลายคนแล้ว บวก b กำลังสอง แล้วมีอีกตัวหนึ่ง a กำลังสองบวก b กำลังสองแยกได้ไหม อันนี้แยกได้แต่มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนแยกจำนวนจริงปกติอะไม่ได้ ให้ระวังหลายคนแม่งมั่วไอ้ตรงเนี้ย คุณแยกผลต่างกำลังสองได้ก็โอเคแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้อนี้เมื่อยังไม่กำหนดค่าปุ๊บผมทำต่อ นี่เพราะฉะนั้นผมขอลากมาต่อเลยนะ คุณสามารถแยกตัวประกอบได้ x เข้าใกล้2ใช่ไหมเป็นอันนี้ผลต่างเนาะ x ลบ2คูณ x บวก2หารด้วย x ลบ2ตัดแตก แตกเหลือแค่นี้เอง ผมทำละเอียดให้ดูเลยนะลิมิต x เข้าใกล้2ของ x บวก2มันพูดถึงค่าเข้าใกล้มันไม่ได้พูดถึงตำแหน่งนั้นคุณเลยสามารถตัดมันทิ้งได้เพราะว่าไอ้ x ลบ2ตัวนี้มันเกิดณตำแหน่งนั้นๆคุณจะไปพอดกราฟหรือคุณจะไปเขียนเป็นตาราง จำนวนอะไรเต็มที่ตามลำบากเลย นี่คือความหมายแท้จริงของลิมิต ที่เหลือคุณแค่เอา2ใส่เข้าไปก็เป็น2บวก2 4ฟังก์ชันณตำแหน่ง x เป็น2มันหาค่าไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงลิมิตมันวิ่งเข้าใกล้2ค่า y มันจะวิ่งเข้าใกล้4หรือค่าฟังก์ชันของมัน แค่นี้แหละเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อๆไป